สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหค พี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ไฝทอง Channel ที่น่ารักทุกท่านจ้าเมื่อนี้เจอกันตอนค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี หกหก นะคะวันนี้หมอลำเสียงวิหคของเราว่างงานการแสดงนะคะหลังจากที่เมื่อคืน เฮาแสดงอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยานะคะพี่น้องไปพบไปพ้อพี่น้องชาวภาคตะวันออก ไปแสดงอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยานะคะเมื่อนี้เฮาตีขบวนรถกลับขึ้นมาภาคอีสานค่ะพี่น้อง กลับขึ้นมาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมาพักแรมคืนหนึ่งเพื่อที่จะทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัด บ้านโนนงิ้วเด้อพี่น้องเด้อบ้านโนนงิ้วอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะอยู่ตรงข้ามกับสถานีอนามัยหรือว่า เพิ่นเอิ้นว่าโรงพยาบาลประจำตำบลติค่ะพี่น้องอ่าบ้านโนนงิ้วเฮานี่แหละค่ะพี่น้องเป็นตลาดนัดนะคะตอนนี้สมาชิกทีมงานของเฮามาฮอดกันหมดทุกคันแล้ว ตอนแลงๆเฮาก็สินอนอยู่นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะทีมงานคอนวอยศิลปินไม่ว่าจะเป็นคอนวอยเป็นนักร้องนักดนตรีนะคะมานำกันเมิดผู้ใดมีพี่น้องอยู่ไกลก็ไปนอนบ้านพี่น้องผู้ใดถนัดไปนอนรีสอร์ทก็ไปนอนรีสอร์ทค่ะแต่ว่ายายไฝอยู่นำลูกๆนี่แหละค่ะนอนเทิงรถบัสค่ะพี่น้องค่ะนี่รถบัสคันนี้กับรถหมอลำค่ะ นี่ค่ะเรามาครบทั้งห้าคันแล้วนะคะ ศิลปินของเฮาก็มาฮอดแล้วก็พากันหาอาบน้ำอาบท่าอยู่ตลาดนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็พ่วงไฟฟ้ามานะคะทางตลาดเพิ่นมีไฟฟ้าก็ต่อไฟมาเปิดพัดลมนี่เต้นค่ะพี่น้องโชคดีที่มื้อนี้นะคะ ทางทีมงานผู้กางเต็นท์แผนกเต็นท์นะคะนำทีมโดยกำนันเพนะคะน้องสตอเพิ่นใจดีค่ะกางเต็นท์ให้ศิลปินอยู่สองหลังค่ะพี่น้องนี่ หลังหนึ่งน้องๆเขาไปอยู่กันเต็มแล้วค่ะต่อสายไฟเข้าไปแล้วก็เปิดพัดลมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีกหลังหนึ่งยังว่างอยู่ค่ะนี่หลังนี้ยังว่างอยู่สองหลังนี่ก็อยู่กัน อ่าหมดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะรถบัสก็จอดล้อมไว้จังซี่ล่ะค่ะอันนี้รถบัสคันหนึ่งนะคะแล้วก็รถทีมงานคอนวอยค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะสถานที่กว้างขวางลมพัดเย็นสบายจ้าพี่น้อง ทางนี้ก็สิเต็นท์เขียวๆนี่ก็สิเป็นทางครัวค่ะพี่น้องค่ะเป็นครัวของแม่หอยแม่ตูมตามนะคะตอนนี้เฮ็ดกับข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้แม่หอยอ่าเฮ็ดทอดปลาขี้โกค่ะพี่น้องค่ะทอดแล้วก็แจกลูกๆคนละโตสองโตสามโตก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีส้มตำเออส้มตำนี่คือขาดบ่ได้ค่ะเดี๋ยวยายไฟสิพายางเบิ่งค่ะคอนวอยเฮาเนาะค่ะนี่เพิ่นจอดรถเลี้ยงเป็นระดับไว้อันนี้เป็นรถตู้ลำโพงนะคะคันขาวๆนี่ค่ะนี่ค่ะแม่หอยกำลังทรายเข่าลูกๆกับมารอรับแนวอยู่แนวกินไปกินค่ะพี่น้องค่ะนี่รถของเฮาค่ะจอดเลี้ยงกันอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นทีมงานรถคอนวอยของเสียงวิหคทั้งหมดเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ หลายคันค่ะพี่น้องสิบกว่าคันค่ะพี่น้องค่ะรถบัสอีกห้าคันค่ะพี่น้อง เนี่ยมานอนอยู่นำกันหมดนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องอำเภอหนองหงส์อย่าลืมเด้อค่ะเด้อพี่น้องอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์มาพบมาพ้อกันค่ะ เมื่ออื่นค่ะวันที่ยี่สิบห้าค่ะตลาดนัดบ้านโนนงิ้วนะคะอำเภอหนองหงส์นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศลมพัดสวยสวยเย็นสบายค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่ไฝพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศก็สิได้พากเอาเนี่ยเขาเจ้าเปิดเพลงค่ะน้องๆเพิ่นพากันม่วนกันเพิ่นก็เปิดเสียงเพลงขึ้นนะคะมันมีเพลงมันก็ อ่าต้องได้พากเอาเนาะค่ะพี่น้องนี่พาพี่น้องแวะมาเบิ่งทางครัวค่ะผู้ตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งค่ะผู้หนึ่งข้าวกับหนึ่งข้าวค่ะแม่หอยน้องอุ้มค่ะเฮ็ดซอยกันค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาแวะไปเบิ่งแม่ตูมตามทอดที่หยังนั่นค่ะโอ้ทอดปลาขี้โกค่ะนี่ค่ะ ทอดใส่หม้อไว้เต็มหม้อพื้อเลยค่ะพี่น้องค่ะเออน้องๆก็ย่างมาหยิบเอาคนละสองตัวสามตัวแล้วแต่เนาะค่ะเนาะเอออิ่มซำใดเนาะค่ะสองตัวสามตัวนี่ก็กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็อิ่มนะคะตำส้มตำไปกินน้ำเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อมาพ้อกันมื้ออื่นค่ะตลาดนัดบ้านโนนงิ้วอำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะตำบลอีหยังหินหินเนี่ยล่ะยายไฝจำบ่ได้ ตำบลวังหินหรือตำบลอีหยังหินหินเนี่ยล่ะค่ะมันจำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้นะคะบ๊ายบายค่ะพี่น้อง